สวัสดีค่ะ พี่น้อง เป็นไงเพิ่นเอาหน่อไม้มาแต่นา สิเอามาต้ม ต้ม ต้ม อุ้ย เอามาเฮาย่างให้ขาดเนาะ
หักมันปากข้าง
ต้มค่ะ ต้ม ต้ม ต้มใส่หม้อนึ่ง หน่อไม้ หน่อไม้ฮวก ต้มจักหม้อหนึ่งหนึ่งไว้แต่กิน หน่อไม้ฮวก ต้ม อาหารอีสาน อาหารต้มหน่อไม้ เมนูหน่อไม้ อันนี้ต้มไว้แต่กิน ต้มไว้แล้วกินกับหยังก็ได้ เฮ็ดแบบใดก็ได้ว่าแต่มันสุกก่อน แบบอาหารแบบง่ายๆ คือของคนอีสานกินได้ตลอดปี หน่อไม้ เฮ็ดไว้แต่กินโดนๆ ก็ได้ แล้วแต่ อันนี้ต้มไว้แต่กินกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่ง ป่นปลา ส่วนมากจะกินกับตำบักหุ่งแซ่บ อาหารอีสานคือต้มหน่อไม้ ต้มหน่อไม้ให้มันจืดๆ จักหน่อย บ่จืดก็ได้ แล้วแต่ผู้มัก กินพี่น้อง มาเอาไปกินได้ต้มหน่อไม้ ต้มสุกแล้วสิเอิ้นมาเอาไปกินกับตำบักหุ่งยามมื้อเที่ยงพอดี สุกเที่ยงพอดีกินกับตำบักหุ่ง จ้ะ ได้หม้อหนึ่งหนึ่งพอดี พี่น้อง ต้มหน่อไม้นะคะ หน่อไม้สดมาจากนา หน่อไม้ฮวก หน่อไม้ฮวกพี่น้อง แมวก็วนกันดีๆ กับบ่ไปไสมาไส หน่อไม้ฮวก มาเอาไปกินเด้อ ต้มฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ จั่งแซ่บ แล้วแต่ผู้มักดอกว่า ผู้บ่มักหน่อไม้ก็มี แต่ว่ามักบ่มักก็ต้องกิน อันอยู่กับที่เฮา อาหารหาง่ายๆ กินง่ายๆ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวสิต้มหน่อไม้สุกแล้วจั่งมาเอาไปกินเด้อจ้า สวัสดีค่ะ